ครับผม ครับสวัสดีครับ วันนี้จะมา แนะนำครับเทคนิคการ ตั้ง mark นะครับ ตั้ง mark เสียบจานจ่ายนะครับ ของไอ้เครื่องมาสด้านะครับ เป็นเครื่องตัวนี้นะ คือเครื่องมาสด้า M1300 1400 1500นะครับ การจะถอดจานจ่ายเสียบจานจ่ายนะครับ ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ดู mark ดูอะไรนะครับ นะครับ อันเนี้ยผมขัน mark ได้ละครับ เพื่อความชัวร์นะครับ แนะนำให้เปิดฝาครอบวาล์วอย่างนี้นะครับ นะครับ ฝาครอบวาล์วอย่างนี้นะครับ อันนี้ mark ผมได้แล้วนะครับ mark ผมได้แล้ว เดี๋ยวผมจะ ทำให้มันยังไม่ตรงนะครับจะทำให้มันยังไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ที่มันยังไม่ตรงนะครับ ประมาณนี้นะครับ กำลังอัดดีมากเลยเครื่องตัวนี้ ตอนนี้คือสมมติว่าตอนนี้ mark ยังไม่ตรงนะครับสมมติว่า mark ยังไม่ตรงนะครับ แต่เราต้องถอดตัวนี้ด้วยนะครับ นะครับ และ ถอด อันนี้ก็ ถ่ายมือนึงทำมือนึงนะครับ ก็จะยากหน่อย เรามาดูตรงนี้นะครับ ถอดออกก่อนนะครับ สมมติว่าเราเปิดฝาครอบวาล์วมาแล้วเจอประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ทำกับเครื่องกับทำในรถเนี่ย มันไม่เหมือนกันนะครับ พี่สังเกตดูนะครับ ผมจะใช้เป็นประแจแบบนี้นะครับ แบบนี้เบอร์ 21นะขัน เนี่ยอย่างทำในรถเนี่ยมันจะขันยากมากเลยนะครับ เนี่ย ต้องหาเหลี่ยมหาอะไรดีๆนะขัน เนี่ยเราดู mark มองไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าหาไฟหาอะไรส่องก่อนนะครับ อันนี้คือของ มาสด้า 1400 1300นะ ก็จะประมาณนี้แหละ 1,300 กับ 1,400แตกต่างกันแค่หม้อน้ำนะครับ กับเครื่องประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวนี้ เริ่มแรกเปิดฝาครอบวาล์วก่อนนะครับ ขัน ดูที่มูเล่นะครับขัน ค่อยๆขันไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้มันตรงก่อนนะครับ ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ ไอตัวเนี่ย mark ตัวเนี้ยนี่เห็นไหมครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ดูที่มูเล่นะครับ ขันไปเรื่อยๆนะครับ ขันไปก่อน ดูจุดนี้ด้วยนะครับได้ดูนะ ตอนนี้ mark ยังไม่ตรงนะครับ นะครับ นี่ครับ อาจจะยาวหน่อยนึงนะครับคลิปนี้ประมาณนี้ครับขันเรื่อยๆครับ ดูนะครับ อันนี้ของผมตรงแล้วนะ เนี่ยตรงแล้ว ถ้าตรงแล้วนะครับตัวหนังสือตัวเลขเนี่ยนะตรงเพลาเขาเรียกอะไรนะเพลาล้อลิ้นเหรอหรือแคมชาร์ปอะไรเนี่ยตัวเนี้ย มันจะมีตัวเลขนะครับ M1300 1400 1500รหัสเลขไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นเพลาของ M1500 คือมันใส่ด้วยกันได้ครับ เราดูที่ตัวเลขครับอย่าง324เห็นไหมครับ นะครับดูตรงนี้นะครับอันนี้จะต้องขึ้นมาข้างบนนะครับแล้วก็ ตัว F นะครับดูนี่นะครับอันนี้คือตัว F นะครับ ที่ผมขีดไว้เนี่ยตัว F แล้วก็เป็น จุด mark เขาเรียกไข่ปลาเลย ตรงมาอยู่ฝั่งทาง ท่อไอเสียนี่นะ แล้วก็ดูที่ mark ตรงนี้นะครับ มันจะมี2ขีดนะครับ อันนี้คือขีดที่1อันนี้คือ mark ที่เราจะต้อง ถอดจานจ่ายเสียบจานจ่ายนะครับ ส่วนขีดที่2เนี่ย ผมจะเอาไว้ตั้งวาล์วนะครับเนี่ยตั้งวาล์วเนี่ย อันนี้คือ mark ตรงนะครับที่จะถอดและเสียบจานจ่ายตรง mark นี้นะครับ ถ้าทำในรถนะครับถ้าใครแบบไม่ชัวร์จริงๆนะหรือว่าดูยากเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเปื้อนคราบน้ำมันเครื่องนะครับมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ เนี่ยมัน mark มันจะอยู่ข้างในตรงเนี้ย นะครับ นี่นะครับ เนี่ยขันให้ได้ประมาณนี้นี่คือ mark ตรงแล้วพร้อมที่จะถอดและเสียบจานจ่ายนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอด จานจ่ายก่อนนะครับแล้วก็จะเสียบเข้าไปใหม่ วิธีใส่นะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับเราถอดมาก่อน อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมถอด นี่ก่อน อันนี้คือจานจ่ายเรานะครับ สังเกตดูนะครับของแท้นะครับจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้จะเป็นจานจ่ายของ M1500 นะครับ เนี่ย 1500 1400เหมือนกันนะ เนี่ยอันนี้ผมจะขีดไว้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับ จานจ่ายมันจะเป็นอย่างนี้นี่มันจะมี mark เงี้ย ขีดตุ่มๆไปเนี่ยนะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะที่เราจะใส่เราเสียบเข้าไปก่อน ไปนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้ดีๆนะครับนี่จะใส่ไว้แล้ว ผมจะขีดไว้นะให้มันตรงกันเนี่ยกับฝาสูบเลยเนี่ยมันจะตรงกันนี้เลย นะครับจังหวะเนี้ย เราต้องดูนี่ให้ได้เรียบร้อยก่อนนะถ้าตรงแล้วเนี่ยเราจะเสียบไปละ ผิดอย่าให้ผิดนะครับผิดแค่เฟืองเดียวเนี่ยก็รถเร่งไม่ขึ้นเลยนะครับตั้งไฟก็ไม่มันไม่ตรงค่ามันครับ แต่เราดันเราจับอย่างนี้นะครับเราดูอย่างนี้นะครับเราจะใส่มันจะตรงเนี้ย เนี่ย ตรงกับจุดนี้ เราจับตรงๆเราอย่างนี้นะดันไปเงี้ย ดันไปปึ๊บ เนี่ยดูนะครับ มันจะตรงเนี้ยผมจะขีดไว้เงี้ย ดันไปครับ นี่คือตรงละ mark ตรงจะเป็นอย่างนี้ นี่ตรง เนี่ยประมาณนี้ครับ เนี่ยดูนะ อันนี้มันจะต่ำสุดเลย เนี่ย ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ เห็นไหมนี่ตัวตั้งไฟนะ ที่ว่าใช้น็อตเบอร์10กัน เนี่ย อันนี้คือตรงนะครับ ใส่น็อตไปก่อนนะครับ เนี่ยยังไงก็สตาร์ทติดครับ mark ตรงอย่างนี้ จะประมาณนี้นะครับ เนี่ย พอเราเนี่ย อันนี้คือประมาณไฟต่ำนะ แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้คือไฟ
จ้าโอ้ยขึ้นตามหมา กูบอกไม่ได้ขอได้ขอเฝ้าเอารถไปบ้าน
เรา พอเราจะประกอบใช่ไหมแล้วก็จะต้องใช้ไฟนี่ประมาณนี้เองไฟที่จะใช้กับแบบ ประมาณนี้ครับที่ผมใช้ เนี่ยครึ่งเดียว ถ้าสูงไปก็ไฟแก่ ต่ำไปก็อ่อนนะครับ ก็จะใช้ประมาณนี้ นี่ กลางๆเนี่ยครับ เนี่ยเครื่องที่ทำคลิปไปที่เครื่องนิ่งนะครับ ทั้งเครื่องกับรถผมแล้วก็ตัวนี้ผมก็ใช้ไฟแค่นี้ นี่คือตรงแหละ แล้วเราก็ประกอบ เนี่ยเรามาดูที่ตรงนี้นะครับ เห็นไหม ตัวหัวนกกระจอกหรือโรเตอร์เนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้
ไปยัง พันหนึ่งขึ้นมาเลยตาน
นี่นะครับ ใช้กลางๆก่อน
มึงร้อยเงินกูไปยังพันหนึ่ง
แล้วค่อยมาตั้งไฟตอนติดเครื่องนะครับ ว่าจังหวะไหนที่มันเครื่อง smooth นะครับ ตอนติดเครื่องนะครับ เนี่ยประมาณนี้โอเคเลยครับ ครับผม นี่ ครับสวัสดีครับ